สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรอีกแล้วนะครับ ช่องสำหรับคนชอบการเกษตร ช่องสำหรับคนรักต้นไม้ นี่ครับวันนี้ผมอยู่ที่ งานเกษตรศรีราชาแฟร์นะครับ ก็วันนี้จะมาเก็บ ราคา นี่ครับเป็นไม้ดอกนะครับ ราคาไม้ดอกแล้วก็ไม้ด่าง มาให้เพื่อนๆดูกัน อันนี้เป็นสาคูด่าง สาคูด่าง 1,500 ครับ ส่วนอันนี้เป็น นางกวักด่างราคา 450 เป็นด่างเขียวราคาเลยไม่แพงมาก ส่วนอันนี้เป็นถุงเงินถุงทอง 150 ครับ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลือง 900 ครับ อันนี้เป็น เศรษฐีวินสันด่าง ราคาอยู่ที่ 400 ส่วนอันนี้เป็นกวักมรกตดำกระถางละ 200 แล้วก็มาที่ เศรษฐีเงินหนา 450 ครับ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์กิน อันนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มของ Philodendron อันนี้ 250 ชนาโด 150 อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึก อันนี้เป็นตัวผู้เนาะ 150 ก็อยู่ในกลุ่ม Alocasia ส่วนอันนี้เป็นยางอินเดีย อินเดียดำนะ 150 มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไม้ในกลุ่ม Philodendron ก็ Pink Princess 150 ครับ ส่วนอันนี้เป็นเงินไหลมาด่างเหลือง 200 ด้านหลังเป็นด่างขาวก็ 200 เหมือนกันครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาในกลุ่มไม้มงคลนะครับ ไม้มงคล อันนี้เป็นทรัพย์มงคล แล้วก็เป็นอัญมณี แล้วก็ แสงจันทร์ครับ ไม้3กลุ่มนี้ 150 บาทเท่ากันหมดครับ มาในกลุ่มนี้เป็นกล้วยไม้แคทยา 100 ทุกกระถางครับ ส่วนอันนี้เป็นมะลิซ้อน นี่ครับ กระถางละ 100 เดียวเองครับ แล้วก็อันนี้เป็นโป๊ยเซียน ข้างหน้าก็จะเป็น3กระถาง100 ส่วนด้านหลังต้นใหญ่ๆ กระถางละ 100 ครับ อันนี้เป็นในกล้วยไม้เหมือนกันครับ อันนี้ขายต้นละ40 4กระถาง100อันนี้เป็นหน้าวัวชมพูแล้วก็หน้าวัวแดงนะครับ กระถางละ200ส่วนอันนี้เป็นในกลุ่มกล้วยไม้อีกแล้วนะครับ นี่ครับราคา150 3กระถางก็ เพียง400ครับ ส่วนอันนี้เป็นโป๊ยเซียนครับ กระถางละ100ทุกกระถางเลยครับ มีทุกสีให้เลือก แล้วก็มาอันนี้เป็น กุหลาบนะครับ กุหลาบติดตาโซนนี้150ส่วนอันนี้เป็นกุหลาบเลื้อย ถางนี้300ครับ กุหลาบเลื้อย มาที่ฝั่งนี้ก็เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันนะครับ เขียนป้ายบอกว่าดอกหอมมาก ก็ราคา300นี่ครับ ส่วนอันนี้เป็น ชวนชมหลากสีนะครับ ชวนชมซ้อนไม่ซ้อน ก็เลือกกันได้ครับ กระถางละ100เดียวเหมือนกันครับวันนี้ นี่ครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นอกจากนั้นก็ยังมีนี่ครับ บอนสี กล้วยด่าง แล้วก็จะเป็นไม้ผลมะพร้าว อย่างอื่นมีครบครันครับ ทุเรียนมะม่วงลองกองมีหมดครับ แล้วก็กลุ่ม Alocasia อันนี้ผมจะทำในคลิปต่อไป นี่ครับ นอกจากต้นไม้ที่งานก็ยังมีของกินของใช้นะครับ รับรองว่ามาที่งานนี้มีให้ จัดเต็มทุกอย่างเลยครับ ต้นไม้ของกินของใช้ อุปกรณ์การเกษตร และนี่แหละครับก็เป็นราคาที่ ผมเช็คมาคร่าวๆนะครับ ก็เป็นงานเกษตรศรีราชาแฟร์ ประจำวันที่ 26 สิงหาถึงวันที่ 4 นะครับ ใครที่ยังไม่มาก็ยังพอมีเวลานะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ